สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้อากาศ 26 องศาเซลเซียสค่ะ Lert Farm ได้ไปเก็บภาพ ฟาร์มโคเนื้อที่อานี่ เขตเบรมการ์เดน จังหวัดอาเกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มาฝากทุกๆท่านค่ะ ช่วงบ่าย แดดร้อน อุณหภูมิประมาณ 26 องศาเซลเซียส วัวก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่ใต้ต้นไม้ ข้างต้นไม้ก็จะมีบ่อน้ำสำหรับให้วัวดื่ม สำหรับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเก่าแก่ที่มีอายุประมาณ 60 ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังประกอบอาชีพการเลี้ยงวัวอยู่ค่ะ ส่วนสายพันธุ์วัวที่เลี้ยงที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ คือสายพันธุ์ลิมูซีน แล้วก็มีพ่อพันธุ์คุมฝูงเป็นลิมูซีน ส่วนที่เราเห็นเป็นสีขาวน้ำตาล นั่นคือสายพันธุ์ซิมเมนตาลค่ะ ซึ่งทั้งสายพันธุ์ลิมูซีนและสายพันธุ์ซิมเมนตาล เป็นสายพันธุ์ที่ให้อัตราการแลกเนื้อดี มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด พ่อพันธุ์นอนเคี้ยวเอื้องสบายอยู่กลางแดด ส่วนแม่พันธุ์ในฟาร์มนี้นะคะ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบโคขุน ส่งลูกในอายุประมาณ 11-12 เดือนค่ะ หลังจากที่แม่วัวตกลูกออกมาเป็นตัวผู้ หากลูกวัวมีอายุประมาณ 2-3 สัปดาห์ ไม่เกิน 4 สัปดาห์ ทางฟาร์มจะต้องเชิญปศุสัตว์มาทำการทำหมันค่ะ สำหรับในฟาร์มนี้จะใช้วิธีการทำหมันด้วยวิธีการรัดหนังยางสติ๊กค่ะ การทำหมันด้วยการรัดหนังยางสติ๊ก จะทำให้เลือดไม่สามารถส่งไปเลี้ยงบริเวณลูกอัณฑะของวัวได้ ก็จะทำให้เกิดการหดตัว เกิดการฝ่อ หลังจากนั้นก็จะทำให้วัวเป็นหมันค่ะ วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมและก็ง่ายที่สุดค่ะ นอกจากจะมีแม่พันธุ์ซิมเมนตาล แม่พันธุ์ลิมูซีนแล้ว ยังมีแม่พันธุ์สายพันธุ์แองกัสด้วยค่ะ ซึ่งช่วงนี้สายพันธุ์แองกัสเป็นที่นิยมในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็มีเกษตรกรจัดหามาเลี้ยงกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ การใช้รั้วไฟฟ้าในการล้อมรั้วเป็นการกำจัดเขตบริเวณให้วัวเป็นวิธีที่สะดวกและสบาย และเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สังเกตนะคะ ลูกวัวตัวนี้ผ่านการทำหมันเรียบร้อยแล้วค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะ ลูกอัณฑะจะหดตัวแล้วก็หายไปค่ะ สำหรับบางฟาร์มในเมืองไทย ใช้วิธีการทำหมันด้วยวิธีการผ่าตัด และลูกวัวมีอายุประมาณ 6 เดือนขึ้นไป ชาวนาในสวิตเซอร์แลนด์ให้ความเห็นว่าเป็นวิธีที่น่ากลัวเกินไป แล้วก็มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อ แล้วก็จะต้องเปลืองยาค่ะ การใช้ยาในฟาร์มโคเนื้อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือได้ว่ามีการใช้ยาน้อยมาก ไม่มีการฉีดวัคซีนสำหรับป้องกันโรคต่างๆ นอกเสียจากว่าวัวในคอกเกิดเจ็บป่วย เท่านั้นถึงจะมีการเรียกหมอมาให้ยาค่ะ ตามจริงแล้วก็ดูเหมือนเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ได้เน้นการใช้ยาเท่าไหร่ค่ะ ได้เวลาออกไปกินหญ้าอีกแล้วค่ะ ชาวนาจะกั้นพื้นที่เป็นบริเวณที่ประมาณหลายไร่เช่นกันนะคะ เพื่อที่จะให้วัวกินหญ้าได้อย่างทั่วถึงค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะ4 โมงเย็นแล้วค่ะ วัวก็ออกจากใต้ร่มไม้ แล้วก็เริ่มหิวอีกครั้ง แล้วก็ไปกินหญ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ